กันที่การตรวจยึดบุหรี่ต่างประเทศนะครับหลากหลายยี่ห้อเลยทีเดียวแล้วก็รอบนี้เนี่ยสามารถตรวจยึดได้กว่า 5,000 ซองเลยทีเดียวนะครับซึ่งหากมีการเปรียบเทียบปรับนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณซองละ600 บาท 5,000 กว่าซองนี่นะครับก็รวมมูลค่าอยู่ที่กว่า 3 ล้านบาทนั่นเองครับสำหรับในรอบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง 3 ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลานะครับโดยทางตำรวจทางหลวงนะครับก็ได้มีการตรวจยึดบุหรี่นอกดังกล่าวพฤติการก็คือมีการขนใส่รถบรรทุกมาแล้วก็ปะปนกับกล่องพัสดุอื่นๆเพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ส่วนปลายทางนะครับก็มีการระบุนะครับว่าจะนำไปส่งกระจายในพื้นที่หลายจังหวัดขณะที่คนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาอ้างว่าไม่รู้ว่าภายในสินค้าเป็นอะไรนะครับโดยระบุเพียงว่าทางพนักงานคลังเป็นคนขนกล่องพัสดุขึ้นรถมานั่นเองครับ พันตำรวจโทวริศรมัจฉาสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการ 7 ได้ทำการจับกุมบุหรี่เถื่อนซึ่งเป็นบุหรี่ต่างประเทศหรือบุหรี่นอกนะครับที่ยังไม่ผ่านพิธีการศุลกากรจำนวน 5,480 ซองเนี่ยนะครับ หากเปรียบเทียบปรับนะครับก็จะอยู่ที่ซองละประมาณ600 บาทซึ่งก็จะมีมูลค่ารวมประมาณ3 ล้านบาทนั่นเองโดยบรรจุอยู่ในกล่องพัสดุ 42 กล่องแล้วก็ขนปะปนมากับรถบรรทุกขนส่งสินค้าไม่ประจำทางคันนี้นั่นเองครับเนี่ยฮะด้านข้างรถก็มีการระบุชื่อนะครับจัดส่งโดยบริษัทเป็นชื่อที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็นี่เลยนะครับเขาก็จะมีการประทับตราสัญลักษณ์บนกล่องพัสดุนั่นก็คือกุหลาบชมพูที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้ก
อืม ค่ะ อืม
ุหลาบชมพูก็คล้ายๆนามปากกาอยู่เหมือนกันนะครับกรณีดังกล่าวสืบเนื่องจากตำรวจทางหลวงสถานีตำรวจทางหลวง 3 พร้อมด้วยรถวิทยุตรวจการทางหลวงลงพื้นที่ออกลาดตระเวนบนถนนสายเอเชียเพื่อป้องกันอาชญากรรมและช่วยเหลือประชาชนก่อนเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์บนถนนสายเอเชียทางหลวงหมายเลข 43 ระหว่างกิโลเมตรที่ 18 ถึง 19 ในพื้นที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานะครับขาเข้าอำเภอหาดใหญ่ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการเรียกสุ่มตรวจรถขนส่งสินค้าดังกล่าวซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆแล้วเนี่ยด่านดังกล่าวนี่นะครับก็เพื่อที่จะป้องกันอาชญากรรมช่วยเหลือประชาชนก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์ก็คือเป็นด่านทั่วไปเลยแล้วก็มีการสุ่มตรวจรถที่ขับผ่านไปผ่านมานะครับบริเวณด่านดังกล่าวนั่นเองครับทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปพบความผิดปกติของกล่องพัสดุบางส่วน มีชื่อคนส่งคนเดียวกัน แล้วก็มีจำนวนมากกว่ากล่องพัสดุอื่นๆดูแล้วมันก็มีพิรุธนะครับแล้วก็บนกล่องพัสดุทั้งหมดก็จะมีสัญลักษณ์ประทับตราดอกกุหลาบมีข้อความข้างใต้ว่ากุหลาบชมพูและระบุชื่อผู้ส่งว่ากุหลาบชมพูเช่นเดียวกันอย่างที่บอกคล้ายๆเป็นนามปากกานะครับมีปลายทางอยู่ในหลายจังหวัดทั่วประเทศเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจสอบกล่องพัสดุอย่างละเอียดเนื่องจากสงสัยว่าอาจจะมีสิ่งของผิดกฎหมายโดยนำรถบรรทุกขนส่งสินค้าไปยังที่ทำการสถานีตำรวจทางหลวง 3 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทีนี้จากการตรวจสอบกล่องพัสดุเนี่ยก็พบว่าเป็นบุหรี่เถื่อนต่างประเทศหลายยี่ห้ออย่างที่บอกนั่นเองครับ สอบถามนายปราโมทอายุ 32 ปีซึ่งเป็นคนขับบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นพนักงานของบริษัทขนส่งเอกชนทำหน้าที่ขับรถรับส่งพัสดุตามที่ได้รับมอบหมายเพียงเท่านั้นและการขนสินค้าขึ้นลงรถเป็นหน้าที่ของพนักงานคลังสินค้าต้นทางและปลายทางจึงไม่รู้ว่าสินค้าแต่ละล็อตมีอะไรบ้างและยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุหรี่เถื่อนที่ขนมาโดยพัสดุล็อตนี้รับมาจากพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสแล้วก็จะนำไปส่งที่คลังกระจายสินค้าที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาต่อไปนั่นเองครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการตรวจยึดบุหรี่เถื่อนทั้งหมดและนำส่งสภ.คหงส์เพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตและศุลกากรในพื้นที่เพื่อสอบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายบุหรี่เถื่อนต่อไปซึ่งก็คาดการณ์ว่าสำหรับล็อตนี้น่าจะเป็นรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองครับอย่างที่บอกโอ้โหรับมาจากตากใบนราธิวาส
ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็จะลำเลียงไปเพื่อที่จะกระจายไปยังจุดอื่นๆหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ส่วนใหญ่บุหรี่เถื่อนเนี่ยจะมีหลักๆ3อันด้วยกันก็คือเป็นบุหรี่ปลอมเป็นบุหรี่ที่หนีภาษีแล้วก็เลี่ยงภาษีหนีภาษีก็คือหมายถึงว่าหนีภาษีเลยก็คือไม่ชำระเลยเลี่ยงภาษีนี่อาจจะมีชำระบางส่วนปกปิดบางส่วนก็คือชำระไม่เต็มพวกนี้ก็คือเป็นบุหรี่เถื่อนทั้งหมดแหละแต่ล็อตนี้ก็คือมาจากทางภาคใต้เนาะก็เยอะเหมือนกันถ้าต้องเปรียบเทียบปรับเนี่ยก็ซองละ600บาทถือว่าสูงอยู่นะคุณอั้น
ครับ ครับ